ร้านอุ๊ Shop แบ่งปันหนังสือเล่มโปรดจ้า บทความสั้นจากจักรวาลโดยครูสิตาปาฏิหาริย์แห่งชีวิต บทความที่ สิบสาม หลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้ว ก่อนที่เราจะกำเนิดเกิดมา เราเกิดมาจากความรัก พ่อแม่รักเรา แม้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ แต่เราเกิดมา ด้วยอะไรก็ตามที่มาเป็นชีวิตเราได้ ล้วนมาจากความรักแน่นอน ทั้งพ่อแม่ ปู่ย่าตายายที่รักเรา เพราะความรักนำพามาซึ่งทุกอย่าง คุณรู้หรือเปล่า ความรักในทุกๆอย่าง สามารถดลบันดาลให้ทุกๆสิ่งในชีวิตของคุณ ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน ความสุข สุขภาพ และการคืนสู่สังคม วันนี้คุณบอกได้ไหมว่าคุณรักใครมากที่สุด ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากความรัก สิ่งที่คุณต้องทำอันดับแรกเลยคือ การรักตัวเอง หลายๆคนรักคนอื่นมาก รักจนเกินจะรัก ก็ไม่รู้จะรักขนาดไหน รักแต่ไม่รู้จักการรักตัวเอง อะไรก็ตามถ้าเริ่มต้น คุณมองเห็นแต่คุณค่าของคนอื่น จนทำให้ตัวเองเล็กลง และไม่เห็นค่าพลังงานของตัวเอง แบบนี้แสดงว่าไปผิดทาง เราต้องรักตัวเองก่อน คุณกอดตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ขอบคุณตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ถ้าวันนี้เรารักตัวเองเป็น เราสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ ช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวตัวเองได้ บางคนไม่รักตัวเอง ไม่เคยชื่นชมตัวเอง ไม่เคยกอดตัวเอง ไม่เคยให้คำพูดที่ดีกับตัวเองเลย ขนาดคนอื่นเขาเอาน้ำมาให้คุณ คุณยังขอบคุณเขาเลย ทำไมเวลาคุณทำเรื่องดีๆ คุณถึงไม่ขอบคุณตัวคุณเอง ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ร้านอุ๊ Shop ฝากแชร์ไปแบ่งปันเพื่อนๆของเราด้วยนะ